สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมากิน Fish and Chips ที่
ที่อะไรลืม
Sausalito
อืม
บกวน
Next stop นะคะ เราจะไป downtown เย้
กินไอติมที่ downtown
โอ้โห เฮ้ย กล้องมึงสวยนะเนี่ยหรือว่ากูสวย ครับ ได้ครับ นี่นะคะเจ้าสาวเรามาแล้ว
ไปใช่ไหม ได้ยินไหมได้ยินได้ยิน host ไหม
สามปีไม่ได้เจอ มาแล้ว
แม่งไม่ได้ทำสักทีเลย
ถึงแล้วทุกคนเราได้ย้อนเวลามาแล้วนะคะเราบิน
เดี๋ยวที่ไปถ่ายตอนนี้ก่อน ยืนรอนิดนึงนะ ดูกระเป๋าด้วย
ยี่สิบเจ็ด ที่ญี่ปุ่นอะตอนนั้นอะเราขึ้นเครื่องตอนหกโมงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ แต่ตอนเนี้ยเที่ยงวันที่ยี่สิบเจ็ดเอาย้อนเวลาเฉยเลย แล้วก็เมื่อกี้นะคะ ก็คือตอมอถามเยอะมาก โชคดีคือจิเป็นแบบว่าบอกว่าแบบนี้เป็น my wife อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโอเค แต่ว่าเขาถามเยอะมาก ตอนนี้นะคะก็คือเพื่อนนับเรียก
ต้องขึ้นลิฟต์อ่ะ
Uber มาให้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้น Uber เนี่ยไปด้วยกัน
ไปขึ้นลิฟต์ด้วยกันป่ะ
ทั้งหมดนะคะ ก็คือเราจะไปนอน Airbnb วันนี้ยังไม่มีแผนอะไรมากมาย เดี๋ยว เดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าเราจะไปไหน ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอากาศเย็นมาก คือเนี่ยแต่งตัวแล้ว เพราะว่า ข้างนอกอะประมาณ สิบห้าสิบหก องศา ตอนนี้นับใส่เสื้อจิอยู่ เดี๋ยวให้จิแลกเสื้อเพราะว่า
ที่ลืมเอาเสื้อออกมาจากกระเป๋าทุกคน
เออ แล้วเดี๋ยวนับใส่เสื้อป่านแทน หนาว แต่งกิ้ว โอเค เดี๋ยวขึ้นรถแล้ว
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
หนาว เย็น นับเดินออกมาคือน้ำมูกไหลเลยอะ ขึ้นรถแล้วนะคะ สี่คนกับกระเป๋าเดินทางเยอะๆ ดูป่านดิ เย้ ถึงแล้วทุกคน เรานอน Airbnb นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเช็คอินไม่ได้ แต่ว่าจะฝากกระเป๋าไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปหาข้าวกินแล้วก็ไปนั่งทำทำงานกันนะคะ เอ็กชะ
นะมีไก่นะ อืม Change your mind
อืม
บกวน
นี่ค่ะ Airbnb ของเรานะคะ nineteen twenty-nine
ฮัลโหล
Union Street ก็คือถือกระเป๋าขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้
โคตรหนัก
นี่ อันนี้ห้องเรานะคะ เป็นห้องแรก นี
Do you know you wanna do a room tour?
่ <laughs>
พาดูหน่อย
มีห้องน้ำสองห้องนะสรุป
โอเค
มีอยู่ไหนอีกอันหนึ่งอ่ะออม
แล้วก็มีห้องนอนหลายห้อง
ห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำค่ะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะ
ห้องอาบน้ำนะครับ
อันนี้ห้องอาบน้ำ
ห้องนอนนะครับ
อืม
ไหนไปเร็วไปเอาของ
แล้วก็ห้องน้ำอีก แล้วก็ kitchen
เปิดได้มันเป็นบาลคอนี่
ถ้าเกิดว่าเราเปิดก่อนนะเห็นเขาหลอกเรา
เฮ้ย มันรู้แต่มัน
นี่นะคะเจ้าสาวเรามาแล้ว
ใช่ป่ะถูกป่ะ ได้ยินไหมได้ยินได้ยิน host ไหม
สามปีไม่ได้เจอ
ข้างซ้าย
มาแล้ว
หน้าทำสวยแล้ว
โอ้โหอ่านแนทมาแล้ว
หน้าสวยดูขนตามึงก่อน มาข้างเราหน้าไงเป็นเลย ใครแต่งงานวะ
มึงดูขนตานี่ไปดูอีไปดูอีป่านก่อนขนตามันอะ
เอาเอากระเป๋า
แม่งไม่ได้ทำสักทีเลย
Oh, seventeen, I know what you mean. We can go anywhere, even if there's nothing there. I don't really care.
ทุกคนเรามากิน Grand Hot Pot กันนะคะ
หมาล่าหมาล่าดี
คนที่นี่ขับรถได้เมารถมาก
แบบจริงคือ
เขาจืด
ไม่ต้องคนที่นี่คนนี้ก็ค่ะ
จริงเหรอโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยขนาดไหน
มา มาไม่ได้มากินชาบู มากินนี่
ดูว่าที่เจ้าสาวกู
ถุยถุยถุยใหญ่เลย
ดูดตีนไก่อยู่จ้า
มาดาม
มาดามแนท
ว่าที่มาดาม
ตอนไหน
อันนี้กินดิบเหรอ
มากินเส้น
Good morning ค่ะทุกคน เอ่อ เมื่อคืนหายไปหลังจากกินข้าวเพราะว่าเกิดเหตุการณ์นะคะกินข้าวเสร็จเนี่ยมีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยเป็นอุบัติเหตุสำหรับจูโน่นะคะก็คือ ก็คือลูกลูกชายของออมอายุสองขวบเองคือด้วยความซนน่ะ เขาก็วิ่งเล่นในร้านอาหารเมื่อวานใช่ปะแล้วก็บังเอิญหกล้มแล้วหัวไปโดนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นเป็นขอบละกันเป็นขอบประตูขอบกระจกอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเป็นอลูมิเนียมที่มันคมแล้วก็โดนบาดไปแบบปืดอย่างนี้เราก็เลยต้องรีบวิ่งไป โรงพยาบาลซึ่งตอนแรกตัดสินใจนานมากเพราะว่าโรงพยาบาลที่เนี่ยแบบราคาแพงอะไรใดๆก็คือโอเคจิกับนาบก็รีบอุ้มจูโน่คือทนาว่าให้จิช่วยออมในการอุ้มจูโน่ไปโรงพยาบาล นะคะก็คือทีเนี้ยโดนหมอเย็บไปสี่เข็มทุกคนรู้ป่ะราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยดอล โอ้ my god
คือเท่าไหร่นะคูณมายังหกหมื่น
ประมาณเกือบหกหมื่นบาท ช็อกไปเลย ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติว่าทำประกันการเดินทางมา
น่าจะช่วยได้
มันจะ cover หรือเปล่าเออแต่อย่างออมเนี้ย
น่าจะช่วยได้
ออมอะบังเอิญไม่ได้ทำ แต่อย่างนับกับจิกับปาอะไรเงี้ย ก็คือทำกันมานะคะ โอเค ก็คือเมื่อวานอะก็เลยใช้เวลาถึงดึกเลย เพราะว่าเรานั่งรอออม แล้วสุดท้ายเราก็กลับมาแบบเป็นห่วงเพื่อนอะไรใดๆอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ถ่าย vlog เลย I'm so sorry แต่มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่ถ่ายไม่ได้
ก็นี่นะยังไม่ได้ใส่แว่นยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลย พูดโดยที่ไม่เห็นหน้ากล้องเลย ไม่เห็นหน้าตัวเองเลย
เออ จีเพิ่งไปอาบน้ำมาทุกคนคือหนาวมาก
อืมคิดตาละเบียวะ
บอกยังเมื่อวานหนาวขนาดไหน
เออ
เดี๋ยว
หนาวมาก
นี่
โอเคมีนิดหน่อยไม่เป็นไรทุกคนเข้าใจได้
เขินเลย
เออเมื่อวานหนาวมาก
หนาวมากหนาวแบบ หนาวแบบเดี๋ยววันนี้จะเราจะต้องไปซื้อเสื้อหนาวเพราะว่าจริงๆตอนแรกอะที่ที่คุยกันมา
หนาว ใช่
มันเป็น summer ใช่ป่ะแล้วเพื่อนเราก็บอกเฮ้ยมันหนาวนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนที่มึงมาถึงมันจะหนาวหรือยังแล้วตอนแรกเราก็เอา
ใช่
bomber มาแต่ว่าด้วยความที่เราเดินทางกันแบบยี่สิบวันกระเป๋ามันก็เลยไม่พอ
อืม
อืม
อืมต้องแปรงฟันแหละต้องแปรงฟัน
ยังอืม
ต้องแปรงฟันแหละต้องแปรงฟันแหละ
แหมก็ตัวเองแปรงมาแล้วอะไปอาบน้ำกัน
ต้องต้องทาครีมแบบนี้เดี๋ยวให้ดู
ได้เลยจ้ะเออ ผิวแห้งมาก
ต้องโบ๊ะแบบ
โบ๊ะมาก
ไม่ได้วะนะเมื่อวานจิโบ๊ะแบบตอนนอนอ่ะ
นี่นะคะ ชุดนอนของน้องโจปืมเฮ้ยบอนนี่น่ารักมากใส่สบายมาก
เออ ใช่ เออ
ผ้าดีมาก tie-in ให้เป็นหนึ่งกลุ่ม
นี่นี่
สีผม The Sis Hair Studio นะคะทำดีมากทุกคนนับชอบมากเลย ก็คือนับไม่ได้ทำสีผมมาประมาณแบบ เป็นปีอะสเป็นปีอะเออ
แบบ
ก็เลยไปทำหน่อยให้มันซาบซ่าขึ้น ให้มันสดใส หน้า bright ขึ้นนะคะอ้าวไหนทาครีมยังไง
เอาเอาหมดแล้วทาเสร็จแล้ว
โอเค หน้าเราเป็นตึงๆเลย
โอ้เดี๋ยวไปเจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันทุกคน กำลังจะเริ่มวันค่ะทุกคน คือว่าพอผู้หญิงเยอะนะ มันก็เป็นจังซี่ เสร็จกันหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
นี่สมาชิกใหม่นะเดียค่ะ แล้วก็น้องอิงค่ะ
ขอไปเอาพ็อปเพิ่มได้ไหมพวกมึงแน่นกันจังวะ
ขอ fit check หน่อยค่ะ อ้าวโอ้โห แต่ละคน fit check fit check ได้ทำอย่างนี้ fit check ค่ะ ตอนนี้นะคะเราแบ่งรถเป็นสองคันนะคะ
เพราะนะ
แล้วก็คือจิก็คือไปเช่ารถคันหนึ่งมาเป็นแบบว่า one day ใกล้ๆหัวมุมตรงนี้ก็คือเดินไปเอารถ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคืนเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเราทำใบขับขี่สากลมาเรียบร้อยแล้วนะ ขับรถขับรถขับรถ ไม่ต้องมายื่นมือ
ชื่ออะไรนะก้าที่นี่
ที่นี่คือที่ไหนนะ
เซาสลิโต
คืออะไร
มันคือข้ามโกลเด้นเกตมา แล้วก็มาเจอเซา เซลโต ฝั่งนี้แบบอากาศดีฝั่งเมื่อกี้คือแบบอึมครึม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมากิน Fish and Chips ที่
ที่อะไรลืม
เซาเซเลโต ไม่รู้ถูกป่ะนะแต่ว่า
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป downtown กันนะคะ ก็คือจะไปเดินเล่นมันเหมือนเป็นเมืองริมทะเล อันนี้คือที่เพื่อนนะบอกนะไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ นี่แต่ว่านี่คือมันเป็นวิวแบบนั่งกิน
นี
Fish and Chips แล้วก็
่ โอ้ ยูนับอยากได้ภาพนิ่งนะที่นี่รูปหนึ่งได้ไหม
ได้น่ารัก
โอเค
ถือว่าน่ารักเดี๋ยวไปสั่ง Fish and Chips ก่อนยูอยากจะกินอะไรปะมันน่าจะมีอย่างอื่น
โอเค ขาย fish and chips ก็กิน fish and chips ปะวะ
อันนี้เป็นเมนู recommend นะครับสำหรับที่นี่
ใหญ่ไหม
ได้มาแล้วนะครับทุกคน Fish and Chips หมดแล้วแหละไม่ได้ได้มา <laughs> อร่อยมากอร่อยมาก
<laughs> อร่อยไหมครับจูน่า อร่อย
หันกล้องปุ๊บแม่ง
อร่อยไหม
เงียบเลย
โอ้โหอร่อย Next stop นะคะ เราจะไป downtown เย้
กินไอติมที่ downtown แล้วเห็นบอกมีให้ Shopping ด้วยนิดหน่อยก็อาจจะโมนะแต่ว่า
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปเชื่ออะไรมันมาก
ไปดู ใช่ใช่เชื่อถือไม่ได้คนนี้
นี่คือนินทาเพื่อนผ่านกล้อง
คนอย่างเงี้ยเชื่อไม่ได้หรอก
คนยังไงวะ
เชื่อถือไม่ได้หรอกคนแบบเนี้ย
เออไม่นะเอา เอ้ยจีอยากกิน Hawaii sea salt caramel อืม
Basic เหรอ basic ไป อืมก็อร่อยดีออก
หวาน
แต่ว่า
หวานหวานไปนิดนึงอ่ะ หวาน
มีคนมีคนไปคืนแล้วหนึ่ง
อันเดอรี่เพียวเป็นนมค่ะ แล้วก็ข้างล่างเป็นซอส
คือเลยเหรอ
คืนออมมันคืนให้ออมบอกไม่อร่อยมัน
เฮ้ยเอ้ยอยากกิน sea salted caramel ใช่ปะ
ไม่ได้ชิมก่อน
ใช่ใช่
ขอชิมหน่อยดิ
เขาบอกไปเลือกเอาไปเลือกรสใหม่เลย
จริงเหรอเขาให้เลยเหรอ
อร่อยปะ
เดี๋ยวที่นี่มันที่นี่มันได้ไงมัน
อืมอร่อยว่ะ
เฮ้ยกล้องมึงสวยนะเนี่ยหรือว่ากูสวยหรือว่ากูสวย
กล้องนี้ กล้องนี้ ครับ ได้ครับ มึงสวยแหละ
เอาจริงมึงไปตอบก่อน
ของกูคือเมื่อกี้ของกูอะกูสั่งเพราะกูไม่กล้าชิมไม่กล้าขอชิมเกรงใจเขาก็เลยสั่งเลย
อืม อืมก็เลยสั่งเลย
แบบมั่นแบบสับ
แล้วปรากฏว่ามันไม่อร่อยเลยแล้วกูบอกว่ามึงของกูไม่อร่อยเลยทำไมของกูไม่อร่อย
อืม
อีเบลบอกมึงเข้าไปบอกเขาเลยว่าไม่อร่อยขอเปลี่ยนอัน
กูแบบไม่เอาอีเหี้ยขนาดเนี้ยเออ
คือมึงกินไปแล้วใช่ไหมกินแล้วขนาดจะชิมกูยังไม่กล้ายอมเข้าไปแล้ว
มึงจะเอารสอะไรมาเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนให้แล้วก็เปลี่ยนได้เนี่ยเนี่ย
แล้วก็ได้หรอเขาก็ให้เปลี่ยนหรอ
ได้ ที่นี่อเมริกาค่ะแค่นั้นเลย
เจ๋ง
คืออะไร
มี
อันไอ้นั้นมันกำลังจะหยด
มันจะหยดอะสีฟ้า
โยของทุกคนอร่อยเอา
ก็ร้านเสื้อร้านเสื้อ
น้ำของมึงไม่อร่อยเปล่าไปเปลี่ยน
โยของทุกคนอร่อยกว่าเราหมดเลย หมดเลย เฮ้ยจีเราเราซื้อ hoodie กันไหมอ่ะ แต่ว่าทรงมันบานนิดนึงว่ะ
ไม่ต้องเป็นงอ
มันไม่ยอมโค้งๆเข้ามา
เนี่ยผมอะ
<laughs> อืม อันนี้ว่ะ เอาเลย
เหรอ
ใช่ hoodie น่ารักนะ
ไม่แต่มัน
อันนี้คืออันใหม่ที่ที่เอามาเปลี่ยนมาให้
ไอเนทเสื้ออะไรนะเสื้ออะไรนะ
ไม่มึงแล้วอันเก่าเขาก็แบบเขาก็เปลี่ยนให้เลยโดยที่ไม่ต้องบอกอะไรเลยเหรอ
บอกออมบอกว่า
ก็บอกว่าไม่อร่อยเหรอ
บอกว่า เพื่อนฉันไม่รู้ว่าชิมได้ แล้วเธอก็สั่งไปแล้วเธอก็ไม่ชอบ
อ๋อ แปลให้ด้วยว่ะ
ก็แบบแล้วแล้วเธอชอบรสอะไรล่ะ
<laughs> แล้วเธอชอบรสอะไรล่ะรสนี้อ่ะ
แล้วเธอคือคนไหนล่ะ
ตอนนี้อะไร
เพราะว่าชิมของเพื่อนแล้วอร่อย
Udderly Cream เป็นรสธรรมดานี่แหละ เป็นรสนม
กินไหม
เออ
Used to falling in love with love, breaking my habit 'cause you turn me
ตอนนี้เรามาตรง viewpoint ที่จะเห็นนี่
Golden Gate
จากอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นโกลเด้นเกตจากไม่ใช่ฝั่งซานฟรานเป็นโกลเด้นเกตจากฝั่งนี้
แต่วันนี้คือหมอก ซึ่งซานฟรานอยู่ฝั่งนู้น
โคตรน่ารัก ดูให้ดู
แต่ว่าหมอก
อ๋อ ดูหมอกดิ ใช่ใช่จริง ๆ แล้วซานฟรานจะอยู่ตรงนู่นโหไม่เห็นเลยเลยอะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลยเลย
นี่
นี่ไกด์ทัวร์นี่ไกด์ทัวร์
ไกด์ทัวร์ไกด์
ไกด์ทัวร์
ทัวร์จีนนะฮะ
ไกด์ไกด์ฟิลิปปินส์
ไกด์ฟิลิปปินส์
ไกด์ไกด์ฟิลิปปินส์ปาเกียวปาเกียวปาเกียว
ไกด์ฟิลิปปินส์ครับ สวัสดีครับ
You believed in me, now you're here with me, and we're walking on cloud nine. I'm wide awake, and
โอเคเรากลับมาในซานฟรานแล้วนะคะ ก็คือถ้าจอดรถที่เป็นเนินคือซานฟรานเนี่ยเขาจะแบบถนนเนินชันสูง เวลาจอดรถอะเขาจะให้หักล้อไว้แบบนี้นะคะ ทุกคันเลย
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a
โอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
ตอนนี้เรา <laughs> อยาก
แล้วพวกมึงก็เดินไปกัน
ก้าว
อยากบอก follower แต่กูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหน
อิตาเลียนทาวอิตาเลียนทาว
อิตาเลียนทาวนี่อันนี้น่ารักมาก
อิตาเลียนทาว
ไชน่าทาว
ร้านหนังสือนี่น่ารักมากไชน่าทาวอิตาเลียนทาว
ข้างๆไชน่าทาว
มึงก็เดินไป
คือตอนนี้เรากำลังจะ
นำไปก่อน
มันต่อกัน
ไปหาไปไหนอ่ะ
เอาว่าล่ะ
ไปไม่รู้
อ๋อไปดิไปดิ
ทำไมทัวร์คณะทัวร์เรามัน
ไม่
ไปไหนเราไปไหน
ไร้จุดหมายอ่ะ
จะไป park ไงแต่มันไกลแต่ต้องเดินย้อนไปย้อนมา ก็เลยขับรถไปเลยไหม
อ๋อ
อ๋อเดินก็ได้นะ
อ๋อที่ขับรถไปเลยที่เมื่อกี้มึงเลยผ่านมาเหรอ
มันมีที่จอดตอนแรกไม่รู้นึกจะมา
อ๋อมันไม่มีที่จอดเราต้องงั้นกลับไปแล้วเราจะมีที่จอดปะ
ก็ไปลุ้นๆเอา
เดินไกลเหรอ
เดินก็ได้นะเดินเดินไกลเหรอ
เนี่ยบล็อกไฟไฟเขียวหน้าก็ถึงแล้ว
โอ๊ยโอเค
เอางั้นก็เดินก็ได้ไปดิ
ไปเถอะ
โอ้ป้า
ไฟเขียวหน้าก็
ไม่ชอบเดินกล้าต้องเอารถ
ปลาเกียวทำไมปลาเกียวไม่ฟินเลย
งงงงทุกคนเลยอะ
<laughs> เดิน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 
อ่ะได้
เดินไหวปะเนี่ย
เดินเดิน
เดินนิดเดียวยังไม่ทัน
โอเคครับก็เรากำลังไปพากัน
ตอนนี้หนาวมาก เรากำลังจะเดินไปหาค่ะ
ใช่
อากาศเย็นมาก ที่เนี้ยมืดช้าตอนเนี้ยทุ่มหนึ่งแล้วนะ
ทุ่มกว่าปะเออทุ่มไปเออทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
<laughs> ซึ่งเมืองตรงนี้น่ารักมากเลยนะมันจะมีร้านอิตาเลียนเยอะๆ
เย็น ใช่
มีร้านกินไวน์กินพิซซ่า
บุ๊ก
bookstore เมื่อกี้ที่เดินผ่านมา
ต่างๆ คือมีความแบบ ให้ยังนะ
อ๋อ นี่เคย park เมื่อกี้ที่เราขับผ่าน
ใช่ที่เราขับผ่านไง
ใช่เลย
ที่เขาพาหมามาเดินเดินกันน่ารักดี
เออเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีพูม่าไหม
มีหมาพันธุ์อะไรบ้าง ดูดิวันนี้น่ารักจัง
นี่ โอเค แต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ก็คือเป็น เป็น park โล่งๆ mood mood
แต่ feel มันดีเพราะว่าตรงนี้มันเป็น junction แล้วแบบเราก็เห็นแบบ
อืม อืม
เพลงอะไร
Such a glamour. Wanna impress me, show me real
<laughs>
นี่เรามากินร้านอาหารไทยนะทุกคน นี่คือส้มตำปูปลาร้าเป็นไงบ้างไม่ได้กินนานแล้ว
อันนี้
อร่อย
ไม่ได้กินนานเลยเหรอ เป็นไงนะ
คักคักคืออะไรอ่ะ มากมากเหรอ
แซ่บพักพัก
อันนี้คือภาษาอะไรอ่ะ
ไม่ใช่คนอีสานอ่ะ
ป้อนหน่อยเดี๋ยวคำหนึ่ง
แซ่บอีหลีดีกว่าแซ่บแซ่บอีหลี
ป้อนหน่อยคำหนึ่ง
อืม
หุยพริกอ่ะ อ่าอ่าอ่า
ผงชูรสอ่ะ
ได้ไหมเนี่ยพอได้
มึงมันเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว มาให้ยูชิมนะถือให้ อร่อยมาก
คิดถึงสิ่งนี้มาก
อร่อยมาก
เนี่ยทำอย่าง
อุ้ยอร่อยอ่ะ ทุกคนคือตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไป hen night ให้แนทนะคะ ซึ่งเราอะคิดมาตั้งแต่ที่ไทยแล้วว่าเราจะทำเป็นสีกันก็คือแต่ละคนมีสีของตัวเองอย่างนับนับได้สีม่วงเราก็จะใส่สีม่วงนะคะเดี๋ยวเราจะตัดผมช่อนี้ไปแล้วก็เจ้าสาวของเรานะคะ จะเป็น
ตลกมากเครียดมากเลยอะผมกูขาวละ
เจ้าสาวจะเป็นสีขาว
งานแต่งเครียด
อ่ะ เบลสีเหลืองออมสีชมพูอะตอมสีส้ม ป่านสีฟ้าค่ะ ขอดูสีฟ้าเลยค่ะ
เปรี้ยวมาก
ค่ะ
เกลือ
ของอะตอมดีมากทุกคนดู
โอ้ยมีแว่นด้วยพี่
เอ้ยเออว่ะ
เฮ้ย ใช่เรามีแกงแว่นด้วยนะคะ
ไอเชี่ยเปรี้ยวสุดๆเหมือนกูเหมือน
จริงมึงของดีมากตรงเนี้ยที่ออกมา
เออสีบรอนซ์
กูเหมือนวัยรุ่นนิวยอร์ก
ดีเอาจริง
ไปต้องแปะดีว่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปแปะก่อนนะ ม่วงฉัน
อันนี้ยืนหนึ่งเรื่องตัดผมในซานฟราน
เออเป็นไงล่ะ
นี่ดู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 ก่อน อุ้ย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 โอ้โห
แต่ต้องมีแว่น
อ่าไปต่อแว่นด้วย เออ โอ้โห สวยที่สุด แต่น้อยกว่าเจ้าสาว
ยอม
กูดไม่ morning แล้วทุกคนตอนนี้
บ่ายทุกคน เมื่อคืนคือนอนตีสี่ครึ่ง
เออ คือตอนนี้จีกับนับคืออื่นอื่นแบบ
อึนมาก โอเค เราพาทุกคนมาเพียสามสิบเก้านะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนแล้วก็เดินลงเดินเล่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวดูว่ามีอะไร
เออ คือบอกเลยว่าถ้าไม่ได้มากับเพื่อนตอนนี้ก็คือนอน <laughs>
ลมเข้ากล้อง วันนี้คือมีแดดเราก็เลยแบบแต่งตัวแบบชิลๆแต่ว่ามันก็มีความเย็นนะสิบกว่าองศา
เออสิบเจ็ดสิบเจ็ดแต่ว่าแบบสบายกว่าเยอะเลยอ่ะ นี่เรากำลังจะไปดูแมวน้ำ <laughs> เฮ้ยไม่ตื่นจริงๆอ่ะตอนนี้คือไม่ไหวแล้วอ่ะ อยากบอกว่าตอนเนี้ยอยากไปนอนกับแมวน้ำ
เศร้าจัด ไหนแมวน้ำก่อน ทุกคนเห็นไหม มีอยู่หนึ่งกอง ตรงนั้น กองเดียวเบียดเบียดกัน ตลก
When I close my eyes.
เรามากินบับบะกัมกันนะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันตามเพื่อนมา เพื่อนบอกว่ามาเราต้องกินสตรอเบอรี่สลัดนะคะของเออเล่ามาเล่ามา
อ่ะเดี๋ยวหั่นให้แก ตอนแรกอะมันเป็น bridal shower ใช่ปะที่กูอะมีเขาก็เหมือนแบบพอเขาสนิทกับพ่อแม่นิวแบบสนิทกับบ้านนิวเขาก็เลยบอกว่า
อืม อืม
เออแบบอยากจัดให้อันนั้นก็เป็นงานให้ของขวัญเจ้าสาวกูก็ต้องเหมือนแบบพอเปิดเปิดของขวัญกูก็โอ้ย
อืม อืม
thank you Jenny อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆเปิดแล้วมันกดดันอะ
อืมอืม ซึ่งมันเป็นงานฝรั่งเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่แบบถ้ากูแบบรู้สึกว่า
ต้อง กูต้องให้ของขวัญเจ้าสาว อ้าวที่กูให้ไปเมื่อวานก็คือจริงๆต้องไปให้วันนั้นเหรออ้าวอีกมึงเอาคืนมาเลยนะ
เออเออพวกไม่พวกมันเราเราทุกคนให้หมดแล้ว
เดี๋ยวกูไปแกะให้ใหม่เดี๋ยวกูไป
มันใส่ของกูแล้วค่ะ ใช่ละ
yes
ค่อยดูเป็นอาหารไทยนะ
ในที่สุดได้กินข้าวแล้วคือคิดถึงข้าวมากตอนนี้คือคิดถึงข้าวมันไก่มาก เราก็เลยหาเมนูที่แบบว่าเป็นข้าว
โอ้อยากกินข้าวมันไก่มาก
แล้วเราก็ได้มาดีใจมากเลย เป็นไง
Oh, you have a lot. Well, you can't taste the sauce on.
ครีมมี่เลยปะอร่อยเหรอ
แม่ เอาแบบว่า
เฝอ
เขาเคยกินข้าวป่าวะต้องมากับช้อนมาเว้ยแม่งมากับมีด
Yeah, I'm impressed with that order.
เออที่นี่เป็นซ่อม
อ้าวแล้วกินไง
เออซ่อมกับแต่ว่าเดี๋ยวเราขอ
จริงเหรอที่นี่กินอย่างนี้เหรอแนท
คือมัน ใช่ที่นี่ไม่ให้ช้อน
จริงเหรอ
เป็นซ่อมกับข้าว
ที่นี่กินข้าวกับส้อมแบบนี้
ช้อนกับซุปออมชิม
ทำไมซุปดู
เป็นไง
โอเคค่ะทุกคนอากาศเย็นนะคะ ก็เลยเอาเสื้อมาใส่แหละ มีแดดแต่ว่าก็หนาวแล้วก็ตอนนี้นะคะนับกำลังจะเดินไปหาจิคือวันนี้จิแบบไม่ไหว มันกลายเป็นว่าวันนี้เป็นนับที่แข็งแรงกว่า strong กว่าก็งั้นเราจะเจอกันกับนับคนเดียวแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไหวไหมคือ มันไปเดินรับลมแล้ว เดี๋ยววันนี้นับกำลังจะเดินไปคุยกับพวกเพื่อนนะคะว่าจะไป Golden Gate หรือจะไป Lady Pen เพราะว่าวันนี้เรามีสมาชิกใหม่อีกคนนึงชื่อดาวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพาไปเจอนะคะ ซึ่งมันอ่ะเพิ่งมาถึงก็เลยจะพาไป Golden Gate อะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีละกันว่าเราจะไปไหนซึ่ง Pier สามสิบเก้าเนี่ย คนเยอะมาก เยอะมากจริงแล้วก็มันเป็นก็พวกร้านอาหงอาหารเนาะแล้วก็ติดริมทะเลด้วย ก็มีความชิลพรุ่งนี้เราจะไปโยเซกันทุกคนเป็นธรรมชาติทริปนี้นะนับกับจี looking forward อยู่สองอย่างคืองานแต่งแนทกับโยเซคืออยากไปมาก เพราะว่าเราอยากไปธรรมชาติของต่างประเทศบ้าง เรายังไม่ค่อยได้ไปแบบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะคะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปโยเซ แต่ตอนเนี้ยหลง ที่ไหนวะ
อ่ะไปอ่า
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะออกจาก Pier สามสิบเก้า ขอโทษด้วยที่เราไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรให้หนึ่งคือคนเยอะสองคือดูสภาพจิคือจะไม่ไหวแล้วแล้วเรา เราก็หาข้าวกินตอนนี้นับเริ่มฟื้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Golden Gate กันตอนนี้กำลัง discuss กันอยู่ว่าเราจะไปฝั่งไหนดี เพราะว่า Golden Gate มันมีหลายฝั่ง คือส่วนตัวนับเองอ่ะก็คืออยากไปฝั่ง Baker Beach แต่ว่าไม่รู้ว่า ยังไง เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจะพาไปเจอกันที่นั่นนะคะ
ไม่หรือเราไป เอส ยู วี ไหมล่ะ
เข้าใจว่าเวลาออกบ้านทุกวัน
ทำไมทริปนี้ทุกคนคือ ปากซีดทุกคน
แตกด้วย มีมีแบรนด์ไหนอยากให้แบบ
เข้าได้เข้าได้นะคะลิปสติกเข้าได้นะคะ
เข้าได้
เพื่อนเพื่อนๆนับคือซีดเวอร์และเมื่อเทียบกับนับ
ติดคนอยู่นะแก
และจิ เมื่อกี้นะคะที่ทักเพื่อนว่าหุยปากซีด
เฮ้ยของ
before มาดู after ค่ะ แดงไม่ไหว ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ โอ้ยลืม ดาวค่ะ สมาชิกใหม่ของเรานะคะ
ยัง อันนี้คืออีกหนึ่งคนใจง่ายที่ตามมา
ทริปนี้เราแบบสำเร็จลุล่วงนะเพราะว่าแก๊งเพื่อนมาแบบเยอะมาก
เราอ่ะเดินไปนิดนึงได้ป้าแล้วไปเรียก
ป่าป่ะ
ได้ เดียวมันไม่มาสัก
อ่ะป่าเดี๋ยวเราเรียก Uber ไป Golden Gate กันนะคะ เพราะว่าอีกคันหนึ่ง
Bus passes for the day, so.
ขับไปแล้ว
I'm never giving up on you.
I've never given up on you.
ตอนนี้เรามาที่ Baker Beach นะทุกคน ก็คือยังไม่ ยังไม่เห็นอยู่ดีมันแบบว่าช่วงนี้หมอกแบบหนักมากอะ
ใช่แต่เราว่ามีหมอกก็สวยดีนะ
ก็สวยดีแต่ว่าหมายถึงมันเห็นไม่เคลียร์เฉย
อันนี้เราลงไปที่ทรายได้เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่ทรายกันนะทุกคน
ตอนนี้นะคะหนาวมาก คือจริงๆเราอ่ะมาดู Golden Gate นะทุกคนแต่ว่า fog ลงเยอะมากคือไม่เห็นเลย ตาเปล่าคือสวยมาก
หนาว
ตอนนี้นะคะเรามาที่ Painted Lady แล้วนะคะหกโมงทุกคนยังมีแดดอยู่เลย
ระวังเหยียบ ตรงนี้แดดดีมาก เออที่หนาวยังหนาวอยู่เลย
ยังหนาวแล้วก็มีแดดแล้วก็สวย
ใช่ใช่
ดูให้ดูกัน
น่ารักดี
น่ารัก
Good night นะทุกคน เฮ้ย
เรากำลังเดินทางไปโยเซมิตี้นะคะทุกคน
Happy
Yes
ในที่สุดเราก็ได้ขับรถที่เราไม่มีที่ไทย
ใช่
ร้อนแค่ไหนเราก็จะทน
เออ
ร้อนจริงๆด้วย
หืม ทุกคนจีน่ารักมาก ออกมาคือซื้อแหวนมาให้ เป็นแหวนหมีบอกว่าเปลี่ยนตามอารมณ์
ตกกันกูเลยพูดว่าอีนัทมึงวิ่งเลยเหรออีนัทก็วิ่งแบบอีนัทวิ่งเร็วมากยาวถนนยาวมาก
วิ่งเหมือนฟอเรสต์กัมป์อะมึง วิ่งแบบไม่คิดชีวิตอะมึงวิ่งเร็วมาก
อีนัทวิ่งเร็ว
อันนี้เพื่อนกำลังเล่าให้ฟังว่าขณะที่เราขับรถผ่านเพื่อนแล้วเพื่อนก็วิ่งตามแล้วก็ตะโกนเรียก แล้วเราก็ไม่เห็นเลย
มึงคนเรามาเที่ยวมันควรจะดูวิวป่าวะ มองดูหัวมึง
ชอบชอบ happy มาก
Uh, let's fly away, just you and me. I need a little break from the city. It's been so long since we've been gone. I wanna feel that summer feel, but I don't wanna go if you ain't with me. Let's make a home, be all alone.